เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Super Ultra Visual Tactic Miracle มหาปลัยพิฆาตบาดาลรถถังพลังมังกรทบินอสรพิษคีล้อมรีพอร์ติ้ง คอนสตัคชั่นคอมพรีท EP ที่ 1 นะครับ จริงๆ ตัดทุกอย่างออกแล้วเหลือแค่ Construction Complete ก็พอครับเอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Construction Complete Part ที่ 1 นะครับทำไมเราถึงต้องทำรายการนี้ขึ้นมานะครับผมเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างเสร็จภายใน live stream เดียวเนี่ยนะ มันก็จะออกมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็จะออกมาเป็น สรุปไลฟ์โดยสังเขป10 คะแนนนะครับ แต่พอดีว่าการสร้างเนี่ยมันบางทีไม่ได้จบภายในไลฟ์เดียวนึกออกปะบางทีแบบ อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 4 วัน 5 วันอย่างเงี้ยเผลอๆนี่ 2 อาทิตย์ก็มีนะ งานไหนวะ เสียกูไปไหนเนี่ย เอาเป็นว่ารายการ Construction Complete นะครับ ก็คือการที่ทำให้เขาเรียกว่าไงนะเขาเรียกว่าทำให้การสร้างที่ดูยาวนานนะครับสำหรับผมเหลือสั้นลงสำหรับทุกคนนะครับผมเพื่อสรุปให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลย และในวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะ present นั่นก็คือฟาร์มแกะอลูฮาร่าของเรานั่นเองนะครับผมเป็นระบบฟาร์มแกะแบบ full auto นะครับใน Minecraft ซึ่งใช้เวลาทำมาเป็นอาทิตย์เลยทีเดียวนะฮะ ก็สังเกตได้ว่าข้างในเนี่ยจะดูฮารุฮารานะครับ ผมให้ ผมได้อธิบายแต่ละส่วนในนี้เลยละกันนะครับ โดยพวกเราเริ่มขุดดินตั้งแต่เข้ามาในถ้ำนะครับผมจนเป็นโพรงขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการขุดคนเดียวนั้นอาจจะใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าพอดีว่าเรามีเพื่อนนะฮะ ดูไม่มีวันเสร็จ
มันมีวันเสร็จเพื่อน
ใช่เหรอเรามีวันเสร็จด้วยเหรอ
เขาขุดภูเขาสามลูกยังเสร็จเลย
โอเค
เออให้ทุกหัวเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ได้
เออฮะ
แรงงานนรกท่าชัด ก็ทำให้เราสามารถขุดที่นี่เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเถียงเรื่องครับ นับเลขกันก่อนนะ
9 20 21 22
34แล้วมั้งสมอง
5
โย 27 28 29
17
7 28
30 3 1 3 6 3
ออกมาแล้ว
9
3 3 4 3 5 3 6แต่สุดท้ายงานมันก็เสร็จปะวะ
ในใจ
หลังจากนั้นนะครับพวกผมก็ใช้เวลาขุดอยู่ที่นี่ประมาณ 5 วันนะครับ ก็คือ เจียดเวลาที่เลิกงานนะฮะวันละประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมจนออกมาเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นโพรงที่อย่างที่ทุกคนเห็นนี่เองนะครับ แล้วก็มาถึงในไลฟ์ที่2นะครับไลฟ์ที่2เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็ทำระบบคร่าวๆนะครับผมว่าเราจะต้องมีขั้นตอนทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะเชิญชมได้เลยฮะอ่านไม่ออก อ่ะหนึ่ง process ที่ 1 คือแกะต้องมีหญ้าเช้าเย็นแกะกินหญ้าก็คือเราจะส่งแกะไปตัดขนตอนเช้าตัดขนแกะครับตัดขนแกะ 2.2 ก็คือเราจะต้องมีน้ำปล่อยออกมาเพื่อที่จะพาแกะไปนะการทำงานการเรียนกูตั้งใจขนาดนี้ปะวะ3คือระบบสล็อตเว้ยเป็นไงผมดูฉลาดเลยไหมแบบอัจฉริยะอะไรเงี้ย พูดแล้วกูเขินตัวเองใช่ไหมเราจะต้องทำให้ ตัวระบบของเราทำงานได้3แบบนะครับ อย่างตัวอย่างที่1นี้นี่คือการทำให้มันติดค้างนะครับผมอย่างที่2ก็คือทำให้มันเร็วที่สุดนะครับผมขออนุญาตตัดทิ้งไปก่อนนะฮะเพื่อเสียงมันจะไม่ได้ไม่ดังมาก แล้วก็อย่างที่3ครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวหน่วงเวลานะครับทำให้เกิดวงจรลูปขึ้นมานะครับแล้วพอเกิดวงจรลูปขึ้นมาปุ๊บก็เอามาผนวกกับตัวเขานะฮะเพื่อที่จะแบบว่าตอนที่มันลูปมา1รอบเนี่ยมันก็จะแบบติ๊ก1ติ๊กนะฮะลองดูสังเกตนะฮะมันก็จะเข้าวันที่1ติ๊กนะครับผมซึ่งระบบตัวนี้เราใช้ในการเปิดปิดน้ำนะครับกว่าจะมาเป็นระบบแบบนี้ได้นะฮะตัวผมเองนั้นก็ต้องกุมขมับใน live stream นะครับผมแล้วก็ มีอาจารย์มันเข้ามาช่วย ให้ผมแบบว่าสำเร็จวิชานี้ง่ายขึ้นไม่มีอะไรไม่มีอะไรกูแค่กำลังจะเป็นบ้าจนแบบว่ากูรู้สึกว่ากูเริ่มอยากไปเปิด
ขี้ร้อนตัวด้วย
YouTube แล้วก็รุ่นพี่จาก Minecraft อะอาจารย์เลสโตนอะ กูเริ่มอยากไปเปิดแบบว่า
กันดั้มดีกว่า
Stack Overflow แต่เป็น Stack Over Minecraft อะตอนเนี้ยกูไม่ไหวละคือแบบว่าเขา on sec อะกูแค่อยากจะ search คำนี้ลงไปใน YouTube อะคือแบบว่า มึงเข้าใจปะวะไอ้ที่กูเขียนมายาวๆเนี่ยประมาณแบบ15บรรทัดอะบางทีอาจารย์ professor Minecraft เขาอาจจะแบบว่าอาจจะย่อให้กูเหลือประมาณ4บล็อกอะ <laughs> ก่อนงั้นดิ
Hello everyone, this is Mumbo.
Hello everyone โอเคแชท ผมแม่งเข้าใจแล้ววะ ผมเข้าใจถึงความอ่อนด้อยของตัวเองแล้วว่าแชท นี่พูดจริงนะเว้ย เข้าใจทุกอย่างนี่มันเหมือนกับตรงนี้ที่เราทำเลยเนี่ยตั้งแต่พอไฟติดปุ๊บ มันก็แบบ เข้าลูปไปนี่แม่งเหมือนกันเลยแม่งหลักการเดียวกันแต่ของกู เขียนโค้ดมา1 2 3 4ไม่รู้กี่ช่อง แต่อะไรครับ แต่รุ่นพี่แม่งทำแค่นี้เองกูแม่งโคตรอ่อนดอยอ่ะกูอ่อนดอยมากอ่ะแชท กูอายวะดู1 2 3 4 3ช่อง แล้วมึงดูกูทำ เชี่ย แค่ตรงเนี้ยแค่ตรงนี้กูก็แพ้แล้วท่านอาจารย์ผมภูมิใจในตัวท่านจริงๆและก็แน่นอนว่าใน live stream นั้นนะฮะแค่ทำผมก็ท้อแล้วนึกออกไหม <laughs> ผมก็เลยยก stream 2แล้วฮะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบออฟไลน์นะครับผมโดยการทำงานแบบออฟไลน์นะฮะจะเริ่มมาจากตัวนี้เลยครับ ตัวลานกว้างนะฮะที่แบบว่าผม นั่งขุดอยู่คนเดียวเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนนะติดกันดั้มไปหมดแล้วนะครับ <laughs> นะฮะผมก็เลยนั่งขุดอยู่คนเดียวเลยนะครับแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของทางน้ำนะครับผมก็ได้ทำทางน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะ สามารถที่จะลำเลียงแกะเพื่อไปตัดขนได้นะครับผม นี่ก็จะเป็น การวางทางน้ำที่คิดว่าน่าจะไม่เบียดเกินไปแล้วก็สามารถนำพาแกะออกมาให้แบบว่ากระจายกันได้นะครับหลังจากที่ทำลานแกะเสร็จแล้วแล้วก็ทางน้ำนะฮะสิ่งที่ผมทำอย่างต่อไปนั่นก็คือการทำแผงควบคุมครับผมและสังเกตเห็นได้ว่าแผงควบคุมของเรานั้นนะฮะจะมีOpen Farm นะครับก็คือเปิดให้การทำงานของฟาร์ม ทำงานนะฮะก็จะมีเครื่องหมาย no แต่ตอนนี้เป็น yes อยู่นะครับก็คือยังเปิดอยู่นะครับผมแล้วก็ มีสวิตช์สำหรับเปิดให้ทำงานทั้งวันไหมเพราะว่าฟาร์มแกะของเรานะฮะอย่าลืมว่ามีฟังก์ชันทำงานแค่ตอนเช้านะครับผมและตอนคืนก็คือก็จะปล่อยน้องแกะไปกินหญ้าตามสบายนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมทำแผงควบคุมเสร็จแล้วนะครับผมระบบต่อไปที่ผมทำนั่นก็คือการโยงสายครับผมโยงสายเข้ามาในห้องที่เป็นห้อง maintenance ห้องแรกนะครับผมห้อง maintenance ห้องแรกทำอะไรฮะห้อง maintenance ห้องแรกจะเป็นห้องสำหรับการตัดขนครับผมและสามารถเห็นได้ตรงนี้เลยนะครับว่าเราสามารถลำเลียงแกะมาแล้วก็มีการตัดขนเกิดขึ้นนะครับโดยผ่านวงจร loop ตรงนี้นะครับผมก็คือแผงวงจรแบบที่2ที่เรา แลบเอาไว้ที่อยู่ข้างหน้าฟาร์มนะครับ และในลำดับต่อไปนะครับผมสิ่งที่ผมทำนั่นก็คือการที่ทำเครื่องแยกของนะครับก็หรือว่า filter item นั่นเองนะครับผมทำการ filter item เพื่อที่จะแยกขนแกะออกมาเป็นทั้งหมด12สีนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เวลาเราตัดขนแกะจากขนแกะที่รวมๆกันเนี่ยมันสามารถแยกกล่องกันได้อย่างสวยงามนะครับยกตัวอย่างกล่องนี้ ซึ่งแน่นอนว่าการทำเครื่องฟิลเตอร์นะครับผมก็ได้อาจารย์ช่วยนะครับผมแล้วก็ ไปแลบมาเองใน Single Player นะครับซึ่งเปิดโหมด Creative เอาไว้นะฮะซึ่งรูปแบบนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม แต่เจ้าเครื่องนี้จะมีข้อเสียนะฮะก็คือถ้าเกิดคุณโยนของตู้มลงมาเลยนะครับผม redstone มันก็จะติดทั้งหมด2ช่องนะฮะติดไปช่องที่3เลยนะครับการติดช่องที่3เนี่ยมันจะทำให้ เครื่องเนี่ยทำงานผิดพลาดได้นะครับผมจนดูดตัวฟิลเตอร์ทิ้งไปหมดแบบนี้นะครับผมแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของเรานะเพราะว่าเราไม่ได้วางติดกันนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับและในที่สุดผมก็ทำฟิลเตอร์เสร็จครับผมซึ่งในรูปแบบแรกนะฮะเรายังไม่มีขนแกะสำหรับเอามาวางเรียงให้มันดูสวยงามนะครับตอนนั้นก็เลยจะเป็นแค่กล่องวางเอาไว้เฉยๆนะครับผมและหลังจากที่เราทำตัวฟิลเตอร์เสร็จแล้วนะฮะเรามาสู่ห้อง maintenance ที่ 2 กันดีกว่านะครับผมห้อง maintenance นี้จะเป็น ห้อง maintenance ที่รวมการทำงานของน้ำเอาไว้ทั้งหมดนะฮะซึ่งจะให้ถ้าเกิดจะให้ผมอธิบายเนี่ยมันน่าจะยาวเกินไปนะครับเอาเป็นว่าฟังก์ชันในห้องนี้นะครับก็คือเมื่อใดก็ตามที่เปิดการทำงานของฟาร์มนะครับและตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับผมเครื่องก็จะเข้าใจว่าโอ้ตอนนี้เครื่องเปิดแล้วสินะและถ้าเครื่องปิดเมื่อไหร่แล้วน้ำเนี่ยถูกปรับเป็น on อยู่นะครับผมเครื่องก็จะตัดน้ำทิ้งนะฮะทำให้แกะเนี่ย ไม่สามารถ สามารถอยู่บนนี้ได้โดยที่ไม่มีน้ำไหลมาอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับผมซึ่งเป็นตอนคืนพอดีนะฮะระบบก็ตัดน้ำออกนะครับผมเพื่อที่จะ ให้แกะเนี่ยลงมากินหญ้าโดยที่แบบว่าทั้งคืนเลยนะครับสามารถฟื้นฟูขนแกะพวกเขาได้อย่างเต็มที่นะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าให้ผมพูดนะฮะผมใช้เวลานานมากที่สุดเลยนะครับกับการ ทำให้ระบบน้ำตรงนี้นะครับเพื่อที่จะหน่วงเวลาให้แกะสามารถกินหญ้าได้ถึงเอาจริงๆแล้วมันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้แล้วก็สามารถสร้างเครื่องที่สามารถได้ผลผลิตที่เร็วกว่านี้นะครับผมแต่ว่าเสียใจด้วยนะครับเพราะว่าผมเน้นตามใจตัวเองมากกว่าแล้วก็ความสวยงามนี่ก็ใช่ครับผมใช่แต่เน้นตามใจเน้นตามใจที่สุดอยู่ดีฮะ และนี่ก็คือภาพของเมื่อเหล่าแกะน้อยนะครับผมอยู่ในช่วงกลางคืนนะฮะพวกเขาก็จะได้พักผ่อนนะครับผมพวกเขาก็ได้พักผ่อนกินยงกินหญ้าอะไรของพวกเขานะฮะทำให้ขนของเขานะครับกลับมาพลั่งพลูแล้วก็สวยเหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะถึงเวลาเช้า แล้วก็โดนสไลเดอร์นะครับ ไปตัดขนแกะให้ตัวเกรียน ออกมาก็จะเป็นสภาพที่แบบว่ากระล่องกระแล่งนะครับ แต่ <laughs> พวกเขาก็ยังน่ารักอยู่นะและหลังจากที่ระบบทุกอย่างนะครับผมเสร็จไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้ตกแต่งแล้วนะครับซึ่งจากแต่ก่อนเนี่ยฟาร์มของเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับผมและหลังจากตกแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเราได้เพิ่ม detail ทั้งหลายมากมายนะครับแล้วก็แน่นอนมีหน้าผมอยู่นะด้วยส่วนขนแกะที่อยู่ตรงนี้เป็นอย่างที่เราเห็นนะฮะก็คือหลังจากที่ผมได้ผลผลิตที่มาจากแกะนะครับซึ่งผมเปิดไว้สักพักหนึ่งผมก็ได้ใช้ขนแกะจากพวกเขานี่แหละฮะ ได้ใช้ขนแกะจากพวกเขานะครับเอามาทำเป็นสีนะครับเป็นตัวแยกนะฮะเพื่อให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าใน12สีแล้วแต่ละกล่องนะเป็นสีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ทำการตกแต่งสวนนะฮะและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนี่ครับผมส่วนที่ผมอยากจะ present ที่สุดนั่นคือ ออฟฟิศของเจฟคุงนะครับผมสวัสดีเจฟ เป็นไงบ้างอะผมก็สบายดีผมดูแลที่นี่มาประมาณ3 ชั่วโมงได้ครับผมและตอนนี้ผมมีขนสีรุ้งและผมดูดีเลยทีเดียวโอ้ว้าวคุณควรที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ของยาสระผมยี่ห้อใดสักยี่ห้อหนึ่งนะครับ คุณเจฟนะ ฝากทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยคุณเจฟ ผม ภูมิใจในตัวคุณมากเลย โอ้ไม่เป็นไรเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วฮะ ดีมากเจฟทำงานต่อไปและมาในส่วนของข้างบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ทำให้พวกเราสามารถเห็นข้างบนได้หมดเลยนะครับเราก็จะสามารถเห็นแกะน้อยใหญ่นะฮะแล้วก็ ที่เก็บของนะครับพร้อมสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะฮะก็เป็นอันเสร็จแล้วครับผมกับฟาร์มแกะที่น่ารักของพวกเรานะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบการสร้างของผมนะครับก็ถ้าเกิดเป็น EP 2ก็อาจจะเป็น Minecraft หรืออาจจะไม่ใช่ Minecraft อาจจะเป็นเกม Survival อื่นๆนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบการสร้างอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกพี่แคปซูเล่หรือว่าจะเป็นไอจีนะครับผมทุกคนก็จะชอบสร้างนะครับทุกคนก็สร้างผมก็สร้าง กูอยากลาออกว่ะดูจบแล้วก็ขอไปไหว้ วานให้กดไลค์ subscribe หน่อยละกันนะถ้าชอบกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปเลยทิ้งคอมเมนต์ไว้สักนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเอาละผมขอตัวละ